สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืน เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คนเกิดวันพุธกลางคืนจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ และตอนนี้ที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวง สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืน ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายนนี้ต้องถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ อุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นได้ผ่านพ้นนะครับ ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ติดขัดอุปสรรคปัญหาในเรื่องงาน หรือว่าการทำงานติดติดขัดขัดดูแล้วไม่ราบรื่นนะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นสามารถที่จะผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดี มีชัยชนะเหนือปัญหาต่างๆนั่นเอง ใครที่เคยเจอกับปัญหาเจอกับวิกฤตในเรื่องงาน ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คุณจะสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ นี่เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น เมื่อมีไพ่สิบถ้วยขึ้นมา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความบริบูรณ์ในชีวิต การได้พบสิ่งดีๆที่ตามหารวมถึงคนใกล้ชิด คนใกล้ตัว คนในครอบครัวนะครับ เพื่อนสนิทมิตรสหายหรือว่าคนรัก หนึ่งในพวกเขาเหล่านั้นจะนำพาเอาโอกาสดีๆหรือว่าสิ่งดีๆในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดวันพุธกลางคืนนั่นเองเรียกได้ว่าการทำงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จและความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่คุณนั้นทำอยู่นั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนไพ่สองคทาจะพูดถึงการที่ในช่วงนี้ทำอะไรก็มักจะเป็นดีทำอะไรก็มักจะเกิดผลเพราะมีผู้คนคอยให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆนะครับแต่ในบางครั้งคนเกิดวันพุธกลางคืนอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอาจจะต้องยืดหยุ่นหรือว่าต้องประนีประนอมกับสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามานะครับและอาจจะต้องยอมถอยก้าวหนึ่งเพื่อที่จะได้เดินหน้าต่อไปได้อีกหลายๆก้าวนั่นเองไพ่สองคทาใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับความสำเร็จแต่ความสำเร็จนั้นอาจจะต้อง แลกมาด้วยบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นกันคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนไพ่ The Hierophant ไพ่ใบนี้ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้เราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นนะครับมีเกณฑ์ที่จะ พบกับการได้รับความช่วยเหลือในเรื่องงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาแล้วก็ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนในเรื่องงานกับคนเกิดวันพุธกลางคืนบางคนมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จพบกับความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำบางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายนนี้แต่สิ่งที่คนเกิดวันพุธกลางคืนต้องระวังนั่นก็คือระวังปัญหาจุกจิกบางอย่างที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันพุธกลางคืนในเรื่องของการทำงานหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ให้ระวังในเรื่องของการที่จะมีคนมาวุ่นวายกับงานที่คุณนั้นทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ต้องระวังสองเรื่องนี้ให้ดีนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ ส่วนอาชีพที่มีความโดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องงานได้แก่คนที่ทำงานนะครับ ในธุรกิจครอบครัวหรือว่าทำงานเป็นลักษณะครอบครัวนะครับอาชีพจะโดดเด่นเป็นพิเศษดวงการงานจะดีเป็นพิเศษนะครับหรืออีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ดวงการงานจะดีไม่แพ้กันนั่นก็คืออาชีพที่ เกี่ยวข้องกับ วิชาการนะครับครูบาอาจารย์นักวิชาการนะครับหรือว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานด้านศาสนานะครับดวงจะดีเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ ส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาสมัครงานไว้รองานอยู่หางานอยู่นะครับหรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานสมัครงานเท่าไหร่หางานเท่าไหร่ยังไม่ได้งานสักที ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้หากคุณตั้งใจสมัครงานคุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะสมัครงานแล้วได้งานเพราะฉะนั้นอย่าลืมมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่ในการสมัครงานในการหางานนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืน ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายนนี้ไพ่สามถ้วยไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับแม้ว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายนนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนจะยังมีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากนะครับบางคนมีเรื่องให้ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับรวมถึงในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับที่หมดไปเพราะคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะครับหรือว่าบริวารเป็นเหตุนั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายนนี้ไพ่หกดาบจะพูดถึงการเงินที่ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายๆคนที่เคยเจอปัญหาในเรื่องเงินหรือว่าอาจจะเคยมีปัญหาเคยติดขัดในเรื่องเงินต้องบอกว่าเมื่อได้ไพ่ใบนี้เรากำลังจะพูดถึงการเงินที่ดีขึ้นนะครับหลายๆคนสามารถที่จะหลุดพ้นจากสถานการณ์หรือว่าอุปสรรคปัญหาทางการเงินที่เคยมีมาในช่วงเวลาแต่เก่าก่อนได้ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายนนี้การเงินจะดีขึ้นแต่สิ่งที่ต้องระวังนั่นก็คือจะลงทุน ทำอะไรก็แล้วแต่ระวังโดนโกงจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนไพ่อัศวินแห่งดาบไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นการเงินในช่วงนี้จะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินเข้ามาบางคนจะมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสในการหาเงินหรือว่าการสร้างรายได้ให้กับตัวเองใครที่กำลังมองหารายได้เสริมรายได้เพิ่มนอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีอยู่ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะพบเจอกับช่องทางพบเจอกับโอกาสเหล่านั้นนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คุณนั้นยืนหยัด ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองหาเงินได้ด้วยความสามารถด้วยศักยภาพด้วยสิ่งที่คุณมีด้วยตัวคุณเองนั่นเองนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นสามารถที่จะภูมิใจได้เลยนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภกันบ้างดวงโชคลาภต้องบอกว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายนนี้ดวงโชคลาภไม่ค่อยมีดวงไม่ค่อยเปิดนะครับในเรื่องของโชคลาภหรือว่าในเรื่องของการเสี่ยงโชคดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนจะดีมาจากการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองซะมากกว่าเพราะฉะนั้นใครที่หวังจะมีเงินผ่านการเสี่ยงโชคนะครับอาจจะต้องผิดหวัง ได้นะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายเพราะฉะนั้น ไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคในช่วงนี้นะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับทางที่ดีเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนหรือหากเลี่ยงไม่ได้นะครับอดใจไม่ไหวอดใจไม่อยู่ก็เอาพอหอมปากหอมคอก็พอนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย ดวงโชคลาภนั้นสิ่งสำคัญนอกเหนือจากดวงชะตานอกเหนือจากคำทำนายที่ว่ามาแล้วอีกส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญนั่นก็คือบุญกุศลที่เรานั้นได้สะสมได้ทำมานั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับถ้าถึงเวลา จะมีถึงเวลาที่โชคลาภจะมาเขาก็จะมาเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงิน ผ่านพ้นไปใช้เงินอย่างมีสตินะครับรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับและที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพที่จะมาในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นลิงก์ที่ผ่านเข้ามาในมือถือของเรา แล้วเป็นข้อความที่ล่อหลอกให้เรานั้นกดลิงก์นั้นจะต้องระวังให้ดีนะครับรวมถึงในเรื่องของการซื้อกล่องสุ่มช่วงนี้มีมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาในรูปแบบของพ่อค้าแม่ค้ากล่องสุ่มนะครับพ่อค้าแม่ค้าดีๆเขาก็มีนะครับแต่มิจฉาชีพก็เยอะต้องดูให้ดีเช็คให้ชัวร์ดูให้แน่ใจนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืน ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายนนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนเมื่อมีไพ่ราชินีแห่งจันทร์ขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่อึมครึมไม่ชัดเจนนะครับเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับหรือว่าบางคู่อยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ยังตัดสินใจถึงปัญหาหรือว่าถึงสถานการณ์ที่คุณและคนรักต้องเผชิญร่วมกันไม่ได้สักทีนั่นเองนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าในช่วงนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเอาเสียเลยนะครับรวมถึงให้ระวังนะครับในเรื่องของการไปเจอกับคนที่เขามีแฟนแล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือว่าไปรักคนมีเจ้าของแล้วนั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายให้ระวังให้ดีโดยเฉพาะหากคนเกิดวันพุธกลางคืนที่ เป็นสุภาพสตรีทั้งหลายให้ระวังคำทำนายนี้ให้มากนะครับหากเจ้าชะตาเป็นหญิงมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับสถานการณ์เหล่านี้ได้มากกว่าคนที่เจ้าชะตาเป็นชายนั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับส่วนคนเกิดวันพุธกลางคืนที่มีคู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะครับหรือว่านะครับเป็น คนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ดูจะห่างเหินดูจะหมางเมินนะครับไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีใบนี้จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่ดูจะห่างเหินไม่หวานชื่นนะครับต่างฝ่ายต่างมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจต้องทำนะครับหรือว่ามีเรื่องที่ ทำให้ไม่ได้หวานกันเหมือนแต่ก่อนนั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับคนที่มีครอบครัวแล้วให้ระวังในเรื่องของปัญหารักสามเศร้าปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มีมือที่สามเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ด้วยให้ระวังให้ดีนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายส่วนใครที่นะครับยังโสดอยู่ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัวคุณเองนั้นมักจะมีเรื่องให้ทำมีเรื่องให้ต้องสนใจนะครับไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่หรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้ออกไปพบปะพบเจอผู้คนนะครับเลยทำให้ยากต่อการมีคู่นะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับต้องบอกว่าคนโสดถ้ามีเกณฑ์จะมีคู่ได้ก็จะเจอคนที่มีอายุมากกว่ามากๆนะครับหรืออาจจะเจอคู่ผ่านทางโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะครับแล้วก็เจอคนที่สูงวัยกว่านั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงสามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหาหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนครับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวงออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะหนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า